สวัสดีค่ะ มุกชัชยาค่ะ คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าหลายๆคนนะคะ อาจจะยังไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตา หรือว่ายังไม่เคยเห็นหน้าตาผู้ชายคนนี้สักเท่าไหร่ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านเนี่ยไปส่องโฉมหน้าของคุณวีวีรพงศ์อดีตสามีคนแรกของคุณบุ๋มปนัดดาพ่อแท้ๆของลูกสาวนะคะ อย่างน้องอันดามันค่ะ บอกเลยว่าหล่อไม่เบานะคะ แถมไม่พอดีกรีเนี่ยไม่ธรรมดาด้วยค่ะเรียกได้ว่า ผู้หญิงคนนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งคนเนี่ยที่มากความสามารถเลยทีเดียวค่ะสำหรับคุณบุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดีนะคะ นักแสดงแล้วก็พิธีกรชาวไทยค่ะ เธอเองนะคะเคยดำรงตำแหน่งนางสาวไทยประจำปี 2543 นอกจากนี้ค่ะสาวบุ๋มปนัดดาเองนะคะ ยังเคยเป็นอดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ แล้วก็ยังดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางป้องกัน แล้วก็การแก้ไขปัญหาการข่มขืน แล้วก็ล่วงละเมิดทางเพศนั่นเองค่ะ รวมถึงนะคะ ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นที่ทราบกันดีว่าคุณบุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดีเองเนี่ยชีวิตส่วนตัวเคยสมรสกับคุณวีวีรพงศ์พิพิธสุขสันต์เมื่อวันที่ 2 เมษายน 2548 ค่ะ พบกันตอนที่ไปอบรมหลักสูตรก็คือพสบ.ที่กองทัพเรือนะคะ มีลูกสาว1คนค่ะ ชื่อว่าน้องอันดามัน ต่อมานะคะ เมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2550 ค่ะ ก็ได้มีการประกาศต่อหน้าสาธารณชนนะคะว่าเลิกกันแล้ว และต้องบอกเลยว่าหลายๆคนค่ะ อาจจะยังไม่เคยเห็นหน้านะคะ วันนี้ค่ะเราเลยจะพาทุกๆท่านเนี่ยมาส่องโฉมหน้าของคุณวีวีรพงศ์อดีตสามีคนแรกของคุณบุ๋มปนัดดาพ่อแท้ๆของลูกสาวคนสวยอย่างน้องอันดามันนะคะ บอกเลยว่าหล่อไม่เบาแถมไม่พอค่ะ ดีกรีเนี่ยไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะคะ โดยเป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าคุณวีวีรพงศ์คนนี้เนี่ยคือผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทนครชัยมิตซูจำกัดค่ะ เป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์มิตซูบิชินะคะ แล้วก็ศูนย์ซ่อมสีแล้วก็ตัวถังซึ่งเป็นธุรกิจของครอบครัว ก่อนที่จะมีการแยกทางกันนั้นค่ะ ทั้งคู่เนี่ยก็มีการคบหากันเป็นระยะเวลานานพอสมควรแล้วนะคะ แล้วก็แต่งงานกันเนาะ แต่ว่าก็ได้ไปก็ยังไงคะ เหมือนเข้าอกเข้าใจกันคุยกันไม่รู้เรื่อง คุยกันไม่เข้าใจนะคะ ก็เลยไปกันไม่รอด โดยสาเหตุของการเลิกราที่แท้จริงแล้วค่ะ มีหลายอย่างนะคุณผู้ชมคะ ส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากการที่มีรูปแบบการใช้ชีวิตที่แตกต่างกันนั่นเองค่ะ เพราะว่าที่บ้านของฝ่ายชายเนี่ยเป็นคนจีนนะคะ ส่วนตัวแล้วก็ใช้ชีวิตเมืองนอกมาโดยตลอด ยอมรับว่ามันก็เลยกลายมาเป็นปัญหาสะสมมานานแล้ว เมื่ออยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยมันทุกข์ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าควรที่จะแยกกันอยู่ เนี่ยค่ะ ก็เลย กลายมาเป็นเรื่องราวทั้งหมดนะคะที่ได้มีการแยกเลิกลากันไปนะคะอันนี้ก็เป็นโฉมหน้าของคุณวีค่ะอดีตสามีคนแรกของคุณบุ๋มปนัดดานะคะเรียกได้ว่าเป็นยังไงบ้างคะเห็นแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าทั้งหล่อแล้วก็โปรไฟล์ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวค่ะสำหรับหนุ่มคนนี้นะคะเอาเป็นว่าเรื่องราวทั้งหมดนะคะมันก็เกิดขึ้นมาแล้วแล้วก็ผ่านมาแล้วค่ะอย่างไรก็ตามนะคะทุกวันนี้เนี่ยคุณบุ๋มเองเธอก็ยังเป็นคนที่สตรองแล้วก็สวยอยู่เหมือนเดิมค่ะแล้วก็เลี้ยงลูกได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะเอาเป็นว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก็มันกลายเป็นอดีตเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม